ผิวคล้ำเสียจากแดดทำยังไงดีคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ กับ แปด ไอเทมเด็ดจาก Oriental Princess ดูแลผิวไม่แดด เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Sleeping Mask Calendula ช่วยปลอบประโลมผิวที่ถูกทำร้ายจากแสงแดด ชุ่มชื่นยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงไปเลยนะคะ ลดการอักเสบแดงช่วยให้ผิวไม่ลอกด้วย ตัวต่อมานะคะ โทนเนอร์ก็จำเป็นเหมือนกันนะ ช่วยปรับสภาพผิวกระชับรูขุมขน เพื่อเตรียมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตัวที่สามนะคะ มาลงเซรั่มกันค่ะ เวลาผิวโดนแดดนะคะ ผิวจะขาดความชุ่มชื่นสุดๆไปเลย เราก็เลยต้องเติมคืนกลับเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะคะ เซรั่มสูตรเข้มข้นตัวนี้นะคะ ฟื้นฟูผิวล้ำลึกกระตุ้นการสร้างผิวใหม่ ถ้าใช้ต่อเนื่องไปยาวๆนะคะ ผิวปังสุดๆไปเลย ดูแลผิวหน้าแล้วนะคะ ก็อย่าลืมดูแลผิวรอบดวงตาด้วยนะคะ ยิ่งใครที่ไม่ได้ใส่แว่นออกแดดเนี่ยยิ่งต้องบำรุงเยอะๆเลย ตัวนี้นะคะ ช่วยทั้งยกกระชับแล้วก็ลดความหมองคล้ำด้วย ข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือห้ามสครับผิวหลังออกแดดจัดนะ แต่จะอาบน้ำยังไงให้ผิวชุ่มชื่นกระจ่างใสนะคะ ก็ต้องตัวนี้เลย ทั้งสะอาดเนียนนุ่มกระจ่างใสแน่นอน อาบน้ำเสร็จนะคะ อย่าลืมกระหน่ำบำรุงผิวให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ บอดี้เซรั่มตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนาน แปด ชั่วโมง สีผิวสม่ำเสมอกันนะคะ ตากแดดแค่ไหนก็ไม่กลัวแล้วค่ะ หลังออกแดดจัดนะคะ อย่าเพิ่งใช้เครื่องสำอางมากจนเกินไปนะคะ ให้เลือกใช้ที่จำเป็นก็พอ กันแดดนี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะคะ ใช้แทนรองพื้นไปเลยนะ ป้องกัน ยู วี ได้แถมปรับหน้าเนียนใสคุมมันทั้งวันด้วยค่ะ ช่วงนี้แดดจัดนะคะ สเปรย์น้ำแร่เนี่ยควรพกติดกระเป๋าเอาไว้เลย ถ้ารู้สึกแสบๆร้อนๆผิวเมื่อไหร่ก็หยิบมาฉีดได้เลย ตัวนี้เนี่ยจะช่วยบรรเทาได้นะคะ แถมฉีดหน้าระหว่างวันเนี่ยช่วยให้ผิวดูใสสดชื่นไม่หมองคล้ำด้วยนะคะ
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นคุ้มสุดๆเลยนะคะ ชิ้นที่ สอง ลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยในกลุ่ม Sunscreen Facial Care Whitening และ beneficial ค่ะสำหรับลูกค้าทั่วไปที่ช็อปครบ สามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์สมาชิกฟรีตลอดชีพไปเลย โปรโมชั่นนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ